สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะพามาเล่นเกม PUBG นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็หายกันนานกับ PUBG อ้าวทำไมชุดมันเหมือนกันหมดเลย แล้วดู เลเวลหายชุดหายใหม่หมดเลย อันนี้ผมก็มาเล่นกับพ่อผมนะครับ
อืมครับ
จะเริ่มแล้ว เหมือนเสียงในเกมมันหายไปไหนอะตอนนี้
ติดตามให้หน่อย
เดี๋ยวนะครับ ติดตามยำยำพอยอยอ ใครจะ add มาก็ add มาได้เลยนะครับ แต่ต้องคอมเมนต์ก่อนนะครับว่าชื่ออะไรพวกนี้นะ ผมจะกดไม่ยอมรับ
Search for vehicles.
อืม
Excellent work. Search for vehicles.
โอเคกำลังลงนะครับ เรากำลังลงไป แล้วกว่าจะลงถึง ไม่รู้ ตอนนั้นความจริงจะถ่ายก็ซิล่านะครับ แต่ก็ซิล่ามันหายไปแล้ว ลืมถ่ายเลยแต่ไม่เป็นไร เพราะเราได้ถ่ายก็ซิล่าไททันลัสแตนไปแล้วครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูเลยนะครับ ร่มใหม่โคตรเท่ ความจริงมันน่ากระโดดลงได้เลยนะเนี่ย แต่ว่ากระโดดไม่ได้
บอกหน่อยนะผมเล่นไม่ค่อยเป็น
ไม่ต้องบอกหรอกเป็นขนาดนั้นอะ
บอกท่านผู้ชมหน่อยนะ
เราจะคว้าแชมป์ที่หนึ่ง และมือก็ลื่นตลอดไปเลย เวลาเล่นเกมนี้ ก็จะเอาครั้งที่หนึ่งให้ได้ ก็หายไปนานเลยครับจีอุ๊ยได้ M4 พ่อได้ M4 อุ๊ยได้ AK อะ ปืนมันดีจัง กระเป๋าก็มี พร้อมเซ็ตแป๊บเดียวนะครับ โอเค โอเค มีเงาด้วยปกติไม่มีเงาเป็นอะไรไม่รู้ ใส่ความชัดระดับ
เอ้ายิงแล้วเลยชิต้าโดนแล้วเหรอ
HD ยังไม่โดนยิงเลย
เอาแล้วเสียงอะไรยิงอ่ะ
ไม่รู้ใครยิงผมยังไม่รู้เลย
ยิงใกล้ๆเอง
นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ปืนก็โคตรสั่นเลยแหละ
เหรอ ฆ่าแล้วเหรอ
ใช่ เอ้า มือลั่นตลอด
ไหนไหนตรงไหนยิงอยู่ไหน หาไม่เจอ
เอ้ยบอดนี่นะ เอ้ยทำไมผม
ผมขอบ้านเลย
ไปเอาศพพ่อยิงเลย เอ้า
เก็บเสียงด้วยพ่อเมื่อกี้อีล่ะ
ทำไม เฮ้ย กล่องหายอ่ะอ๋อเลย ขอกล่องอันนี้โอ้ AK หยิบมาก่อนแล้วก็เอาขึ้นมาใหม่คือเอากระสุนจากในเม็ก ซึ่ง กระสุนก็ใกล้หมดแล้ว
เฮ้ยไอโฟนเหรอตัวนี้
ผมมาเอา AK ก็พอแล้วก่อนนะ ขอเอาในนี้ด้วย <laughs> ขโมยกระสุนจากในแม็ก ปาพ่อไปไหนดี ไม่รู้แล้วตอนนี้ขอหายาก่อน ไม่เคยเล่นแบบนี้เพิ่งมาเล่นครั้งแรกเนี่ย
ตัวนี้ที่ถืออยู่เนี่ยกับตรงนี้ไหนดีกว่า
เอา AK ไปเล่นกระสุนมีไหม
เออ
อุ้ยได้สกาด้วยพ่อเอาไหม
นะ
มาเอาจากในบ้านนี้
นี่อันนี้คือปืนอะไรเนี่ย ซองอะ
โอ้ sniper กับ AK นั่นดีเลยล่ะ
เออ เฮ้ยยิงกันอีกแล้ว
มือลั่นอีกแล้ว เดี๋ยวอาจจะต้องตั้งค่าปุ่ม เพราะว่าผมเผลอไปตั้งค่าอันอื่นแล้ว คนอยู่ไหนไม่รู้อ่ะไม่รู้ทำไมผมยังไม่ได้กดเลยด้วยซ้ำ
แล้วเราอยู่ระหว่างโปชินกีกับฟาร์ม นี่ เราต้องเดินมาทางกลางนี้ไหมไปทางไหนดี
ต้องดูก่อนว่า game มันเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอนี่กัน เช็ดโทรศัพท์ก่อน
ตามมา
ไป กดแบบนี้เลยง่ายอะตรงนี้
เสียงเท้าดังมากเลย
เฮ้ยค้างอ๋อนี่ได้แล้ว โอ้ เอ้า เกระสุนจะหมดอยู่แล้วเนี่ย เอ้า อ๋อ พ่อ ปกป้องด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านก่อน ไปตั้งค่าก่อนแล้วกัน เฮ้ยพ่อมาอยู่บ้านนี้หน่อยชั้นสอง จะไปตั้งค่า
เฮ้ยมาไกลแล้วไม่ได้อยู่บ้านนั้นนะ
เอา ผมตั้งค่าเองก็ได้ไม่มีคน ไปใช้สัญชาตญาณของเสียง
เดี๋ยวผมรอผมซุ่มอยู่
ตั้งค่า
ผมขึ้นไปรอซุ่มอยู่บนยอดเขาแล้วกัน
ไม่รู้ว่าจะยิงได้ไหมกดตรงนี้ หันก่อน ตรงนี้หันไปก่อนนะ แบบนี้ บันทึกกดออก ได้ละ
ที่ได้เบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์สี่ เล่นจนลืมแล้ว กระโดด เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรบินอยู่ไม่รู้ ถ้าใครรู้ว่านี่มันคืออะไรบอกด้วยนะครับ ผมไม่รู้จริงๆ ไม่อยากไปด้วยซ้ำ กลัวตาย
เฮ้ย
ถือ sniper ไว้
เฮ้ย
เราก็จะไปอันนี้กันต่อ
ไปไหนดีอ่ะ
อ่ะ
เราอยู่ขอบวงแล้วเนี่ย เดี๋ยว mark ให้ไปกลางๆนี่ไปกลางๆนี่เอา แต่ไม่ต้องรีบไป
ให้ลงจอดรถ
ไม่ต้องรีบไปนะไม่ต้องรีบเข้าวงมากนะ
เอ้า แต่คนขับไม่แต่คนที่ไม่ได้ขับมันก็มีเสียงรถสตาร์ท
คนนั่งข้างอะกระโดดขึ้นไปรถสตาร์ทเลย แล้วฮะนี้ โอ้ยสมรรถนะเยี่ยม
พี่ไหนอ่ะ
นั่น mark ไว้อยู่นะ
นั่นโอเคแต่รู้แค่อย่างเดียวคือ
แต่ไว้ข้างทางด้วยนะไว้ข้างทางด้วยเก็บกระสุน
ปีนเขาไม่ได้
เก็บกระสุนบ้างอันนี้เนี่ยเก็บกระสุนเก็บกระสุน
เฮ้ยพ่อนึกว่ามีคนเคยมาแล้ว
มีรถอยู่นั่นน่ะก็อาจจะมีคนนะป่ะ
ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวคนสำรวจดูก่อนนี่
เฮ้ยนึกว่ายิงคน
มือลั่น
ไม่มี สักคน
เฮ้ย red zone เข้าบ้านก่อนไหม
ไม่ แล้วมือก็ชอบลั่นนะเนี่ยไม่ถือปืนแล้ว
ไม่มัน red zone ไม่เข้าได้ไงอ่ะ red zone อ่ะ
ตัวดีเราอยู่นอกเลสโซน
เอาละโอเค
แต่ว่าเฉียวแบบหัวนิดเดียวเองอะ
เดี๋ยวทาง
เฉียวแบบปลายจมูก ดูดิมันไม่ใช่ปลายหมวกเฉียวแบบปลายจมูก แล้วไปไหนแล้วน่ะ
ไป
โอเคเดี๋ยวจะ หา อันนี้ ไม่ใช่ดิเราเข้าวงก่อนนะครับ อีเมื่อกี้ก็เหมือนกัน แล้วเป็นแบบนั้นอีกแล้ว คนนั่งข้างก็
แต่รถเร็วมากเลยนะรถอ่ะ
คนนั่ งข้างขึ้นรถมารถก็สตาร์ท
เพื่อนเรา
เอาลูกบ้านนั้นไหม
เดี้ยงหมดแล้วนะครับ
อุ้ยคนเหลือ40
จอดเลย
40
เฮ้ยคนหรือเปล่า
ไม่มีนี่
เฮ้ยตกใจหมดเลยเดี๋ยวประตูไปแป๊บเมื่อกี้ ประตูเปิดไปแป๊บอ่ะ
อู้กระสุนเยอะมาก
เฮ้ย sniper AKS
ขอหน่อย
มาดิ
แลกกับปืนอะไรเดียว มือแม่นระดับโลก มือแม่นระดับโลก เฮ้ยคน
จริงเหรอ ไหนอ่ะ
ข้างนอกบ้านอะ
สี ด้ามีคน sniper มีมาดิ sniper วีเดส
ป้าม
เราอยู่ไหนอ่ะ
ตืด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  เฮ้ยพ่อมี sniper ใหม่ด้วย
เหรอ
ขอดูหน่อยสิ
แล้วคุณทิ้งอะไรนั่นน่ะ มีอะไรให้ใช้ได้บ้าง
อุ้ยสมัยสงครามโลกอะไรเนี้ยสมัยสงครามโลก
ของเต็มแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอเข้าไปจัดของแป๊บนึง ไม่คิดได้ เดี๋ยวช่วยขับรถขึ้นไปอยู่บนที่สูงๆก่อนได้ไหม ไป ขับรถหนีขึ้นไปอยู่ที่สูงๆก่อน
จริงๆด้วยมันคือสมัยสงครามโลกผมเอาปืนนี่แหละ
ไป ขับรถขึ้นไปอยู่ที่สูงๆก่อนไป
ไปเร็วๆก็ออกมา
ที่สูงๆก่อนที่ปลอดภัยหน่อย เพราะเรามีกล้องดีมากเลย
เนี่ยที่สูงโอ้ บอทไม่ต้องกลัว
จริงเหรอ
ก็ดูดิมันยิงหนึ่งนัดขนาดนั้นอะ
ไหนอยู่ไหนอะ
ผมไม่รู้แต่รู้แค่อย่างเดียวผมโดนยิงหรือมันไม่ใช่บอทพี่ เหมือนมันเขาขอลอง sniper ก่อนนะพ่อ มันแรงแค่ไหน
แล้วทีเดียวเลย
นัดเดียวตาย
<laughs>
มันจะอะไรมันจะแรงขนาดนั้น
มันละครับหานี้เรา
ไม่ต้องการไอ้ต้องการ AWM ละ
ขึ้นไปอยู่ที่สูงก่อนเราอย่าส่งคนอื่นเราอยู่นอกวง ขึ้นไปอยู่ที่สูงแป๊บนึงไป เราอยู่นอกวงแล้วไม่ได้
มาที่สูงที่อยู่ในวงพ่อหายหน่อย
ขอบหน่อยเข้าไปอยู่ขอบก็ได้ละ อยู่ที่สูงนะขออยู่ที่สูงนะให้เห็นคนอื่นก่อน
ก็ดูดิมันไม่มีที่สูงแล้วอ่ะ
นี่
โอ้
โหน้ำมันมาด้วยไม่ต้องกลัว
อะไรชืบ
น้ำมันอยู่ไหนอะทำไมก่อนออกใช้ไม่ได้
โคตรดี รถดีระดับโลก
เติมมาก่อน นี่
ฆ่าได้ตั้ง5 คิวถ้ารวมกับพ่อ8 คิว
พ่อสามขึ้นไปอยู่ที่สูงไป อยู่ที่สูงพอสูงพอ
โอ้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยสูง
สูงสูงนี่นะเออ
โอ้ยทำไมรถมันชอบดีป่ะ
รถส เอารถสปอร์ต
เหรอ
เออเห็นแล้วจอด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 แล้วเออ
อะไร เนี่ยมันคือรถสปอร์ตแล้วมันเล่นยาก และมีโอกาสที่ปืนจะลั่นมากตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ขอบขอบเราอยู่ขอบอยู่นะเราไม่ได้อยู่
จากซุ้มบ้าน
เฮ้ย
โอ้ยมือลั่น
มือได้แรงมากเลยนัดเดียวเลยผมกำลังจะยิงอยู่พอดีเมื่อกี้ กำลังจะแย่งคุณอยู่
ปวดมือมากเลยตอนนี้ ที่จะบอกแล้วว่าที่จะขอลองหน่อย
คูณอะไรอ่ะจีน่าเป็นคูณอะไรอ่ะ
คูณ2ที่จะมีคูณ2
รู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะเผาบ้านได้ไหมเนี่ยเผารถดูไหม
ไม่
เนาะ
เอา game รู้สึกว่า game จะค้าง
หาคน
อ๋อ พอตั้งค่าก่อนนะ ตั้งค่ามันตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย วางไว้ตรงนี้แล้วกัน บันทึกออกก่อนเดี๋ยวตายคาที่ อ๋อโอเคได้ง่ายขึ้นแล้ว
ระวังโดน sniper นะไอ้ sniper เยอะ game เนี้ย
โอเคพร้อมที่จะยิงได้ทุกเมื่อ
ของชีด้าจะแม่นกว่าพ่อใช่ไหมปืนของชีด้าจะแม่นกว่าพ่อใช่ไหม
ใช่
เพราะอะไรอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรบินตลอดเวลาเลยอะ
ซองดิซองดิ
ส่องอยู่ไม่รู้ไม่เจอ
นู่นนู่นนู่นชีด้าเห็นที่มันตกตรงนั้นไหม เห็นที่ airdrop ตกไหม แล้วคนคงไปตรงนั้นแน่นอน นั่นนั่นนั่น airdrop ตกนั้นเราต้องรอยิง เราต้องไปรอยิง
ดูข้างหลังด้วย ที่เหลือเราเดินเลยไหมเพราะวงมันเริ่มแคบ
เดิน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 เดี๋ยววิ่งเอ้ยอย่าขี่รถ เอ็นน่าจะเป็นลานกว้างนั้นแหละที่เป็น
ขี่หรือนั่ง
game อะ เดี๋ยวไปแป๊บนึงนะ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ต้องวิ่งไล่หาคนอยู่เนี่ย
หมอบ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 อีกครึ่งย่านั้นหมอบ
อู้ภูเขาไฟเอเวอเรสต์นั่นนะพ่อเห็นไหม
เนี่ย
ภูเขาไฟเอเวอเรสต์
ไหน
นั่นไงพ่อเห็นอะไรหรอไหม
ไหนมากเลยอ่ะเฮ้ย
เว้ย
เฮ้ยโดนเข้าไปแล้ว
บอท เอานึกว่าได้ที่หนึ่งเกมค้าง ข้างอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ หาไม่เจอ
ทำไมมีแต่บอทเนี่ย ไม่รู้จะคว้าแชมป์ที่หนึ่งหรือเปล่าว่า เหมือนเจอแต่บอทเลย
โอ้ยบทเอาคูณ3มาด้วยว่ะ
พ่อได้ยินเสียงพ่อเขา
เฮ้ยอันตรายแล้วเฮีย
เฮ้ยวงมันรู้แล้วเราอะ
อันตรายแล้วว่ะไปหาที่ซุปดีดีดี ไม่ไหวแล้วว่ะงานนี้ ได้เข้าบ้านหลังนี้ก่อนได้ไหม
ได้
ไม่ไหวแล้วตั้งตัวก่อน
แล้วรู้เลือดผมโคตรน้อย
เดินเข้ามาตั้งตัวก่อน เข้ามาตั้งตัวในบ้านนี้ก่อน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเข้าบ้านหลังใหญ่ดีกว่า
บ้านหลังใหญ่มีคนตายแน่เลย
เข้าอีกแล้ว เข้ามาตั้งตัวก่อน
อุ้ยเหลืออีก9คนเนี่ย9คนนั้นต้องเป็น9คนนั้นต้องเป็นอันนี้แน่นอนต้องเป็นคนจริงแน่นอนไม่ใช่บอทไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วแหละ น่าจะเป็นคน
ผมขอเปลี่ยนเป็นคา98นะ
เฮ้ยว่าได้ยินเสียงเหมือนคนเดินแหละ เอ้าทำไมเลือดไม่เพิ่มเลยอ๋อ มือดึงกดผิดอีกแล้ว
3เนี่ยผมใส่คา98คูณ2ผมใส่ AK โอเคคา98คูณ3โอเคไหม
โอเคแต่ไม่รู้แค่อย่างเดียวคือ คนมันอยู่ไหน
คา98คูณ3ครับงานนี้ ใส่เสื้อเกราะเลเวล 3
คือไม่รู้จะได้ที่เฮ้ยพ่อเหลืออีกกี่คนอีก6เฮ้ยเราต้องได้ที่1ให้ได้ครับ
เหลืออีก5คน
เอ้า เออใช่เหลือ5คนแล้วเนี่ย
วงเริ่มบีบแล้วครับงานนี้
เราต้องคว้าแชมป์ที่1มาให้ได้ผมเตรียมกระสุนพอดีหลดรอ
ส่งหาคนส่งหาคน
กระสุนเยอะมากเลย
ส่งหาคนดูสิ
กระสุนจะเต็มตัว <laughs> กระสุนจะเต็มตัวเลยเนี่ย
โอ้ย
ดุริยาก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปเปิดโรงพยาบาลได้เลย
เฮ้ยไงครับไงครับ
เฮ้ยเขาว่า
เฮ้ย
มานี่มานี่ บอกให้เข้าบ้านไง บอดอีกแล้วพอเข้าบ้านเข้าบ้านได้ยินเสียงปืน กี่คิวละ4จ้ะ7โอ้โหค่าจิตเลยนะ พักฟื้นตัวชัดๆพ่อไอ้ต้าจะแอบเล็งคนอยู่ตรง airdrop ใช่ไหม